สปอยด่วนวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสอง ความรู้สึกของโคสุกิโอเด้งจากดาบของโซโล สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง One Piece ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสปอย One Piece ตอนที่ หนึ่งพันสอง นะครับซึ่งเป็นสปอยแรกแล้วก็สปอยด่วนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในสปอยนี้นะครับปกติแล้วสปอยส่วนใหญ่นะครับจะมีบทพูดคุยที่เยอะมากๆเลยแต่สปอยนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีการคุยเลยล่ะเป็นเพราะว่าทั้งตอนนั้นก็จะมีการต่อสู้ที่แบบโคตรจะมันเลยนะครับก็คือใช้ท่าใหม่กันแบบรัวๆการโจมตีนะครับระดับ สิบเอ็ด ซุปเปอร์โนวานะครับที่ปะทะกับ สี่จักรพรรดิแน่นอนแล้วครับว่าก่อนที่คุณนะครับจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยโดยชื่อตอนของวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสอง นะครับก็จะชื่อตอนว่า สี่จักรพรรดิ versus กับคนรุ่นใหม่โดยในตอนนี้นะครับจะเป็นตอนที่ถ้าใครนะฮะได้รับชมก็จะเป็นตอนที่เป็นการต่อสู้กันอย่างเดียวเลยก็คือเน้นเอามันเอาสนุกเลยล่ะโดยทางด้านไคโดที่เป็นร่างมังกรเปิดฉากการต่อสู้นะครับโดยจะเป็นท่าลมในการโจมตีชื่อท่าว่า Great Wind ก็คือจะเป็นลมนะครับในการกระหน่ำใส่ศัตรูซึ่งแน่นอนแหละครับว่าท่านี้นะครับไคโดจะใช้ในการโจมตีเหล่า สิบเอ็ด ซุปเปอร์โนวาทั้งหมดเลยนะครับเป็นการโจมตีแบบหมู่คณะคือเน้นการโจมตีเดียวนะครับสามารถสร้างรูปแบบการโจมตีนะครับให้โดนแบบทุกคนเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเหล่าบรรดา สิบเอ็ด ซุปเปอร์โนวานะครับยุคสมัยใหม่จึงทำการตอบโต้กลับโดยลูฟี่นั้นนะครับเขาใช้ท่าใหม่ของเขาอย่างท่าคองไรเฟิลในการโจมตีซึ่งท่านี้นะครับจากรูปสปอยมานะครับก็จะเป็นร่างใหญ่ๆนะครับเหมือนกิงคองกันนี่แหละแต่เป็นการโจมตีนะครับที่เน้นความแม่นยำแล้วก็การโจมตีที่มีความรุนแรงสูงซึ่งในตอนนี้นะครับก็ได้มีการบอกอีกแล้วครับว่าคิดนั้นนะครับก็ใช้ท่าใหม่ในการโจมตีด้วยเช่นกันโดยท่าใหม่ของคิดนั้นนะครับชื่อว่าสแลมกิฟสันซึ่งของคลิปนั้นนะครับเรายังไม่รู้นะครับว่ารูปแบบการโจมตีแบบไหนแต่ว่าการโจมตีอีกคนนึงนะครับของทางด้านลอก็โจมตีด้วยเช่นกันโดยเขานะครับใช้ท่าแกมมาไนฟ์นะครับหากใครจำกันได้แกมมาไนฟ์นะครับเป็นท่าที่ทางด้านลอเคยใช้ในการโจมตีนะครับทางด้านโดฟลามิงโกแต่เนื่องจากว่าเจ้าโดฟลามิงโกนั้นมันจะมีความพิเศษใช่ไหมในการที่มันสามารถเย็บบาดแผลตัวเองได้ซึ่งการโจมตีนี้นะครับตีไปใส่ไคโดนะครับซึ่งเขายังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าไคโดเป็นอะไรหรือเปล่ากับการโจมตีนี้แต่แน่นอนแหละครับว่าการโจมตีนี้ของลอนะครับจะเป็นการโจมตีเข้าไปในอวัยวะข้างในนะครับของทางด้านไคโดซึ่งแน่นอนแหละครับว่าคิลเลอร์นั้นนะครับก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับเขาใช้ท่าอย่างท่าคามาโซนิกนะครับในการโจมตีใส่ไคโดซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งท่านะครับที่เรายังไม่รู้นะครับว่ามีรูปแบบการโจมตีแบบไหนและเหตุการณ์ก็ถูกตัดมาที่ทางด้านฝั่งของบิ๊กมัมนะครับซึ่งบิ๊กมัมก็ไม่อยู่เฉยนะครับเธอจึงใช้การต่อสู้ในการตอบโต้กลับโดยเธอใช้ท่านะครับอย่างอินทราซึ่งจะเป็นนะครับการใช้สายฟ้านี่แหละการโจมตีซึ่งการโจมตีครั้งนี้นะครับเป็นการยับยั้งคิลเลอร์นะครับที่ก่อนหน้านี้ทางด้านคิลเลอร์ใช้การโจมตีของเขาในการจะจัดการไคโดซึ่งเหตุการณ์ก็ถูกตัดไปทางด้านของไคโดอีกหนึ่งครั้งไคโดนะครับทำการสวนการต่อสู้โดยการใช้ท่าโบโลเบลสซึ่งหากใครนะครับติดตามอนิเมะของวันพีซนะครับจะจำได้นะมันจะอยู่ในตอนที่ เก้าร้ ร้อยสิบสาม ซึ่งจะเป็นท่านะครับในการใช้ลมหายใจนี่แหละในการโจมตีใส่ศัตรู ซึ่งลมหายใจในการโจมตีจะเป็นเหมือนกับการพ่นไฟนะครับในการโจมตีศัตรูนะครับซึ่งใน spoil ก็มีบอกแหละครับว่าจะเป็นการโจมตีนะครับใส่ทางด้านของลูฟี่ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทางด้านโซโลของเรานะครับก็ทำการเป็นองครักษ์ให้กับลูฟี่นะครับพี่แกก็ใช้ท่าที่ว่าก๊อปปี้คิเนมอนมานะครับทำการหยุดการโจมตีโดยการใช้ผ้าผ่าเพลิงนี่แหละโดยทำการหยุดการโจมตีของไคโดเพื่อทำการแยกนะครับท่าไฟของไคโดนี้ออกเป็นสองส่วนนะครับเพื่อไม่สามารถโจมตีเข้ามาสู่ลูฟี่ได้ ซึ่งหลังจากที่ไคโดนั้นนะครับเห็นทางด้านโซโลโจมตีเข้ามานะครับเขารับรู้ถึงความรู้สึกของโอเด้งนะครับที่แผ่ออกมาจากทางด้านตัวของโซโลนะครับจากการที่เขาใช้ดาบนี่แหละในการโจมตีมาใส่ไคโด ซึ่งใน spoil นะครับก็มีการบอกแหละครับว่าทางด้านบิ๊กมัมนะครับจึงทำการตอบโต้กลับในทันที โดยบิ๊กมัมนะครับใช้ท่าใหม่ที่พวกเราไม่เคยเห็นเลยก็คือเป็นการเรียกสายฟ้านะครับมาในทุกทิศทางเลยเพื่อทำการโจมตี แต่การโจมตีสายฟ้าของบิ๊กมัมนั้นไม่สามารถนะครับสร้างความเจ็บปวดหรือความบาดเจ็บนะครับให้กับลูฟี่ได้เลย หากใครงงนะครับใครจำกันได้ไหมนะครับตอนที่ลูฟี่นั้นปะทะกับเอเนรูในตอนนั้นนะครับก็ไม่เป็นอะไร เนื่องจากว่าลูฟี่เป็นยางนะครับต่อให้สายฟ้าโจมตีมาอย่างไรแล้วก็ลูฟี่นั้นก็จะไม่เป็นอะไรนะครับบิ๊กมัมถึงกับสงสัยเลยแหละครับว่าเฮ้ยทำไมกันลูฟี่นะครับก็เลยตอบกลับไปเลยแหละว่าก็ฉันน่ะเป็นมนุษย์ยางนะสิสายฟ้าของแกเนี่ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เมื่อไคโดเห็นแบบนั้นนะครับจึงทำการโจมตีเข้าใส่ลูฟี่ในทันที โดยใช้ท่านะครับโบโลเบลดก็คือท่าลมหายใจมังกรนี่แหละในการโจมตีเข้าไปนะครับซึ่งหนนี้ก็โดนทางด้านของลูฟี่นะครับแต่ลูฟี่กลับไม่เป็นอะไรเลย จนในท้ายที่สุดนะครับลูฟี่นะครับใช้ท่าใหม่ของเขาอีกแล้ว อย่างท่าหมัดยางยืดคองแกตลิงนะครับในการโจมตีใส่ไคโด แล้วก็เป็นการจบ spoil ตัวนี้ไปนะครับโอ้โหซึ่ง spoil ตัวนี้ถือว่าเดือดเลยนะ เพราะว่าเป็นการต่อสู้กันทั้งตอนเลยแทบจะไม่มีบทพูดอะไรกันเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเราคงจะได้เห็นนะครับความมันแบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับมังงะตอนนี้ซึ่งต้องรอรับชมตัวเต็มเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งแนะนำเลยนะครับว่าถ้าทุกคนนะครับได้รับชมคิดว่ามันน่าจะสนุกเลยนะ เพราะว่าจะเป็นการต่อสู้ที่เราไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับอาการจัดหนักจัดเต็มนะครับระหว่าง สี่จักรพรรดิกับเหล่า สิบเอ็ดซุปเปอร์โนวาซึ่งแน่นอนเลยครับว่าจากที่ผมนะครับได้สัญญาไปก่อนหน้านี้แหละครับว่าเดี๋ยว spoil หนนี้เนี่ยจะมีถามตอบนะครับวันนี้ก็ทำให้แน่นอนโอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีคนเนี่ยมีตั้งคำถามอะไรหรือเปล่า หรือมีการพูดคุยอะไรหรือไม่นะครับเกี่ยวกับวันพีซนะฮะถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปรับชมกันดีกว่านะครับสำหรับถามตอบสำหรับคลิปนี้เลย เริ่มต้นที่คำถามแรกนะครับของคุณ The Black ซี เอส ที ชื่อ Black ครับ พี่ครับโซโลถือดาบเยอะขนาดนั้นจะใช้ยังไง ก็ปัจจุบันก็ถือ สาม ดาบนั่นแหละครับถามว่าจะใช้ยังไงนะครับก็จริงๆมันก็ใช้ตั้งแต่เริ่มเลยเนาะก็คือโซโลเขามีปฏิฐานว่าในเมื่อสู้ หนึ่ง ดาบไม่ไหวสู้ สอง ดาบไม่ไหวนะครับถือ สาม ดาบไปเลยแล้วกันนะครับมีดาบเยอะกว่าเดิมนั้นก็คือจะได้เปรียบกว่าพี่แกนะครับก็เลยใช้ สาม ดาบในการต่อสู้ ก็ถือได้ว่าใช้สปิริตหรือว่าหัวใจแล้วกันในการต่อสู้นะครับถึงแม้ว่าความเป็นจริงแล้วคนเราคาบดาบเนี่ยมันไม่น่าจะมีแรงในการฟันได้ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคเท่ๆแล้วกันเนาะของโซโล ก็ถ้าใครนะครับที่รับชมแค่ตอน เก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับมันเป็นอนิเมะนะครับอนิเมะจะตามหลังมังงะอยู่มังงะก็คือหนังสือการ์ตูนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าปัจจุบันนี้นะครับอย่างในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วสามารถติดตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมังงะพลัสเอ่ยหรือจะเป็นซื้อเป็นหนังสือก็ได้นะครับก็สองช่องทางเลยนะครับแล้วแต่ละกันในการรับชมซึ่งมังงะนั้นนะครับอ่าเผื่อใครแบบว่าทำไมชอบมังงะกันจังมังงะเนื้อหาหรือว่าอะไรต่างๆนะครับจะไม่ได้แบบว่าเป็นส่วนที่ตัดเลยหรือจะเป็นเนื้อหานะครับที่มาจากต้นฉบับนะครับจึงทำให้นะครับผู้อ่านก็จะชอบในส่วนนี้มากกว่านะครับเพราะว่าไม่มีการตัดทอนนะครับหรือว่ามีการเพิ่มเติมอะไรขึ้นมานะครับที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักเลยทั้งสิ้นมาต่อที่คำถามต่อไปนะครับของคุณไอซ์ด็อกจุดเปลี่ยนสำคัญคือลอยไปตกที่อเมซอนลิลี่ห้าห้าได้เมียเฉยเลยหมายถึงลูฟี่ใช่ไหมครับจุดเปลี่ยนสำคัญของลูฟี่ก็จริงนะถามว่าหากลูฟี่นั้นนะครับไม่ตกไปที่นั่นใครจะเป็นคนพาลูฟี่นะครับเข้าคุกอิมเพลดาวมันไม่ได้เข้าง่ายๆนะครับก็เป็นเพราะว่าได้แฮนค็อกนี่แหละในการช่วยเหลือและการที่ลูฟี่นั้นไปถึงมารินฟอร์ดนะครับได้พบเจอจินเบหรือมีประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับจนในท้ายที่สุดนะครับก็ไปฝึกฝนกับซิลเวอร์เรลี่นะครับมันก็มีที่มาจากการที่พี่แกนั้นไปตกที่อเมซอนลิลี่นั่นแหละก็เป็นส่วนสำคัญจริงๆเลยนะตรงนี้นะฮะปฏิเสธไม่ได้เลยผมอยากรู้ว่าการตายของซาโบไปถึงไหนแล้วครับทำคลิปหน่อยครับพี่รอดูอยู่เคยทำเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นการตายของซาโบนะครับผมบอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าซาโบตายหรือเปล่าไม่น่าได้นะเพราะไม่ได้มีการอะไรยืนยันเลยนะครับว่าซาโบตายหรือเปล่านะครับเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นเราต้องรอการเปิดเผยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นส่วนอนิเมะหรือมังงะนะครับก็ไม่ได้มีการเปิดเผยเลยว่าซาโบนั้นนะครับจะอยู่หรือจะตายนะครับเราก็ต้องไปรอรับชมดูอีกทีว่าอาจารย์โอดานั้นจะมีการเปิดเผยในส่วนนี้หรือเปล่าแล้วก็มาที่คำถามสุดท้ายกันดีกว่านะครับของคุณ Hello Mobile ความเก่งของพลเรือเอกน่าจะพลังเทียบเท่าคาตาคุริได้ผมว่าถ้าเทียบกับพลังจักรพรรดิตัวต่อตัวสู้ไม่ได้แน่อ่ะแน่นอนแหละครับว่าคนระดับพลเรือเอกนั้นจะไปสู้ตัวต่อตัวกับจักรพรรดินั้นเป็นเรื่องที่มันยากมากๆเลยคือโอกาสมันน้อยสุดๆเลยแต่หากไปต่อสู้นะครับกับมือขวาอย่างเช่นคาตาคุริหรือมัลโก้นะครับอันนั้นก็ได้ลุ้นอยู่นะครับจึงทำให้นะครับสเกลพลังของวันพีซนะครับมันก็เลยแบ่งแยกกันง่ายหน่อยนะแต่ว่าแน่นอนแหละว่าคนระดับสี่จักรพรรดิในเรื่องนั้นมันจะเก่งแบบสุดๆเลยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงจะพ่ายแพ้กับรัฐบาลโลกไปนานแล้วถูกไหมแหละครับเพราะรัฐบาลโลกนั้นนะครับก็ไม่อยากให้มีการมีอยู่นะครับของเหล่าสี่จักรพรรดิด้วยเช่นกันก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นถามตอบแล้วก็สปอยนะครับของวันพีซนะครับตอนที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับซึ่งสปอยตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่ามันเป็นสปอยด่วนนะครับแล้วก็มีแต่ฉากการต่อสู้จึงทำให้นะครับก็แทบไม่มีประโยชน์การพูดคุยเลยก็จะเป็นฉากหรือการต่อสู้นะครับที่เน้นเอามันอย่างเดียวเลยหากใครนะครับชอบแนวนี้ก็จะถูกใจไปเลยล่ะสำหรับวันพีซตอนนี้ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วขอขอบพระคุณครับ